พลาดเงินเยียวยายังมีสินเชื่อจากออมสินและธกสดูรายชื่อโครงการที่ยังกู้ได้ เปิดลิสต์สินเชื่อสำหรับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของธนาคารออมสินและธกสที่ยังเปิดให้กู้ได้ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื้อหาข่าวจะเป็นอย่างไรมาเตรียมรับฟังได้เลยครับใครที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวข่าวสารต่างๆในเหตุการณ์ปัจจุบันโปรดติดตามและกดกระดิ่งช่องบ่าวบ้านอ่านข่าวด้วยนะครับ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังไม่จบลงเช่นเดียวกับความต้องการความช่วยเหลือทางการเงินของประชาชนกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหลากหลายมิติจากสถานการณ์ดังกล่าว ที่ผ่านมามีทั้งเงินเยียวยาทั้งโครงการเราไม่ทิ้งกันสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบโครงการเงินเยียวยาเกษตรกรสำหรับกลุ่มเกษตรกรเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนซึ่งมีทั้งบุคคลที่ได้รับความช่วยเหลือไม่ได้รับการช่วยเหลือด้วยเหตุปัจจัยต่างๆหรือระหว่างการดำเนินการอุทธรณ์ทั้งนี้นอกจากเงินให้เปล่าโครงการต่างๆเหล่านี้ยังมีการช่วยเหลืออื่นๆที่มีจุดประสงค์เพื่อช่วยเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินให้กับประชาชนในช่วงวิกฤตครั้งนี้หนึ่งในนั้นคือลักษณะการให้สินเชื่อจากธนาคารต่างๆขานรับนโยบายของรัฐ สินเชื่อจากธนาคารออมสินธนาคารออมสินออกสินเชื่อฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระโดยเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อผ่านเว็บไซต์ธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ปัจจุบันสินเชื่อนี้ยังสามารถขอกู้ได้จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือจนกว่าวงเงินจะเต็ม ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ต้องการขอสินเชื่อจะต้องมีคุณสมบัติตรงตามที่ธนาคารกำหนดดังนี้ คุณสมบัติผู้ขอสินเชื่อ หนึ่ง ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า สอง มีที่อยู่อาศัยแน่นอนที่ติดต่อได้ สาม มีรายได้ไม่เกินเดือนละ สามหมื่น บาท สี่ สัญชาติไทยและอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ทั้งนี้เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลากู้แล้ว อายุต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี ห้า ผู้ประกอบอาชีพอิสระนอกภาคการเกษตร เช่น พ่อค้าแม่ค้า ลูกจ้าง รับจ้างทั่วไป ขับแท็กซี่ มัคคุเทศก์ เป็นต้น วงเงินสินเชื่อสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ไม่ต้องมีหลักประกัน การชำระคืนระยะเวลาให้กู้ไม่เกิน สอง ปี ปลอดการผ่อนชำระหนี้ใน หก งวดแรก เริ่มชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยในงวดที่ เจ็ด โดยหักเงินชำระจากบัญชีเงินฝากของผู้กู้ ระยะเวลาขอสินเชื่อ ระยะเวลาอนุมัติเงินกู้และจัดทำสัญญา สิ้นสุดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการจำนวน สองหมื่น ล้านบาท วิธีลงทะเบียน หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สอง เลือกลงทะเบียนสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย สาม อ่านรายละเอียดของข้อความตกลงยินยอมก่อนเลือกปุ่มลงทะเบียน สี่ กรอกรายละเอียดตามเมนูที่ปรากฏให้ครบถ้วนตามความเป็นจริง ห้า รอนัดหมายจากธนาคารผ่านทาง เอส เอ็ม เอส โดยระหว่างรอสามารถเตรียมเอกสาร รอทำสัญญาดังนี้ หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม เอกสารหลักฐานแสดงการได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา ถ้ามี เช่น หนังสือแจ้งปิดสถานการณ์ประกอบการ ประกอบอาชีพ เอกสารสั่งการจากหน่วยงานราชการเป็นต้น สี่ เอกสารแสดงชำระหนี้เป็นปกติ กรณีลูกค้ามีประวัติหนี้ค้างชำระ หก ติดต่อธนาคารตามวันและเวลาที่กำหนด พร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้อง สินเชื่อจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ปล่อยสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ให้แก่เกษตรกรที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไข โดยเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา โดยทางธนาคารยังเปิดให้เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ขอสินเชื่อได้ต่อเนื่อง ไปจนกว่ายอดสินเชื่อจะเต็มวงเงิน ระยะเวลาขอสินเชื่อสามารถขอสินเชื่อได้จนกว่าวงเงินหมด ทั้งนี้ไม่เกินวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณสมบัติผู้ขอสินเชื่อ หนึ่ง ลูกค้าธกสเดิม สอง เป็นเกษตรกรหรือบุคคลในครอบครัวของเกษตรกรที่ยังไม่เป็นลูกค้าธกส สาม อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี วงเงินสินเชื่อสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เงื่อนไขการชำระคืน กำหนดชำระคืนเงินกู้เสร็จสิ้นไม่เกิน สอง ปี หก เดือน นับตั้งแต่วันกู้ โดยปลอดการชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก เดือนแรก เริ่มชำระตั้งแต่เดือนที่ เจ็ด เป็นต้นไป ทั้งนี้ผู้ขอกู้สามารถเลือกกำหนดชำระเป็นรายเดือน ราย สาม เดือน หรือราย หก เดือนตามที่มาของรายได้ดังนี้ หนึ่ง รายเดือน ยี่สิบสี่ งวด สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทต่องวด สอง ราย สาม เดือน แปด งวด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ต่องวด สาม ราย หก เดือน สี่ งวด สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่องวด วิธีลงทะเบียน หนึ่ง ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ แอท บี เอ เอ ซี Family เท่านั้น และรอนัดหมายทำสัญญาจากสาขา สอง ธนาคารคัดกรองข้อมูลและส่งข้อมูลไปให้สาขา พร้อมแจ้งการนัดหมายทาง เอส เอ็ม เอส สาม สาขาออกไปทำสัญญาเงินกู้ สอนขึ้นทะเบียนตามสถานที่ที่ได้นัดหมายไว้ และอนุมัติสัญญาในโปรแกรมช่วยงานภายในวันเดียวกันกับวันที่ทำสัญญา สี่ ธนาคารโอนเงินกู้เข้าบัญชีเงินฝากที่มีกับธกส ห้า จะได้รับเงินกู้ในวันถัดไปนับจากวันที่อนุมัติ และข่าวในวันนี้ช่องของเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ถ้าหากมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมทางช่องของเราจะรีบเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังทันที อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องบ่าวบ้านอ่านข่าว เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอข่าวสารต่างๆให้ทุกท่านได้รับฟัง ขอบคุณครับ